ข่าวเด็ดเจ็ดแปดเก้า ตะวันฉายอยากชกอีกสักไฟต์ก่อนปะทะแสงมณีตะวันฉายพีเคแสนชัยเปิดใจว่าอยากขึ้นชกอีกสักหนึ่งไฟต์ก่อนเจอกับทางแสงมณีแสงมณียิมในรายการวันเกิดโกเดพลันชัยวันที่ สิบหก มีนาคมนี้ที่ทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชเนื่องจากกลัวว่าตนเองจะอืดอาดยืดยาดเกินไปเพราะร้างเวทีมานานเกินสจเปียงแนะจับตาไทยเดินตามรอยกุหลาบดำสจเปียวไทยแนะจับตาดูฟอร์มการชกของไทยสจเปียวไทยน้องชายแท้ๆของกุหลาบดำซึ่งโชว์ฟอร์มเอาชนะน็อกเป็นไฟที่สี่ติดต่อกันโดยการชนะ ที เค โอ เฉลิมพลสิทธิ์คู่ไทยเพียงในยกที่สองเท่านั้นทางด้านสจเปียกมั่นใจเป็นอย่างมากว่าไทยต้องเดินตามรอยของพี่ชายอย่างกุหลาบดำได้แน่เนื่องจากเป็นมวยหมัดหนักอาวุธแรงลีลาการชกถอดแบบมาจากกุหลาบดำเด๊ะๆเชื่อว่าภายในปี สองห้าหกสอง นี้ไทยต้องก้าวขึ้นมาเป็นนักมวยระดับแนวหน้าของวงการมวยไทยได้อย่างแน่นอนปืนกลพร้อมแก้มือดีเซเล็กหลังจากที่เสี่ยโบนัทเดชวชิรารัตนาวงศ์โปรโมเตอร์หนุ่มไฟแรงไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าถ้าหากปืนกลต่อสุรัตน์ต้องการ rematch กับดีเซเล็กวอวันชัยตอนนั้นก็ไม่มีปัญหาขัดข้องแต่อย่างใดแถมมีเดิมพันติดปลายนวมเพื่อสร้างสีสันให้วงการมวยด้วยทางด้านเจ้าปืนกลต่อสุรัตน์ก็ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กโต้กลับมาว่าจัดมาครับท้าใจเหมือนกันแฟนมวยอาจจะได้ดูได้ชมคู่นี้กันอีกครั้งก็เป็นได้ ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารต่างๆง่ายๆเพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อนเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน